ลงทุนทำธุรกิจร่วมกัน สิ่งที่สำคัญคือความซื่อสัตย์ ถ้าคนหนึ่งเหลี่ยมจัด อีกคนหนึ่งตระบัดสัตย์ ต่อให้มีบางคนซื่อสัตย์ ก็จะพาบริษัทไปไม่รอดแน่ๆ ความซื่อสัตย์ของคนคนเดียวเอาไม่อยู่หรอกโยม ของแบบนี้ต้องช่วยๆกัน ถ้าคนหนึ่งเหลี่ยมจัดแล้วเหลี่ยมชนเหลี่ยม มันก็วิบัติด้วยกันทั้งหมดจริงๆ ความซื่อสัตย์นี่เป็นความสำคัญจริงๆนะโยม กับการทำงานทุกอย่าง พี่น้องที่ลงทุนร่วมกัน เห็นมามากต่อมากเหลือเกิน เพื่อนฝูงที่ลงทุนร่วมกัน ก็มากมายเหลือเกินที่แตกคอกัน เพียงเพราะความไม่ซื่อสัตย์นี่เอง ความซื่อสัตย์พระพุทธเจ้าสรรเสริญนัก บางทีการลงทุนร่วมกันด้วยเงินเล็กๆน้อยๆ แต่กลายเป็นความวิบัติใหญ่ๆ ความซื่อสัตย์จะเป็นสิ่งสำคัญจริงๆนะ ถ้าหากว่าวันนี้ หลายๆคนรู้สึกว่าเราก็ซื่อสัตย์แล้วนะ แต่มีคนที่ตระบัดสัตย์ มีคนที่เหลี่ยมจัด คนซื่อสัตย์คนเดียวก็เอาไม่อยู่จริงๆ ถ้าต้องการให้องค์กรไปรอด สิ่งที่สำคัญ เรากลับมาเช็คหัวใจตัวเอง แล้วก็กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ อะไรที่รู้สึกว่าโตเร็วเกินไปในเรื่องของการเงินที่เรารู้สึกว่าเราจะต้องร่ำรวย ลองกลับไปเป็นเด็กอีกสักครั้งหนึ่งก็ดีเหมือนกันนะโยม สมัยเด็กๆ ไอติมแท่งเดียวก็แบ่งกันกินได้ แต่พอโตไปหลายอย่างที่เรารู้สึกว่ามันมีจนมากมาย แต่ทำไมไม่ตอบโจทย์ความสุขเหมือนไอติมแท่งเดียวเมื่อตอนเด็กๆที่แบ่งกันกิน ขอเจริญพรเป็นกำลังใจให้ความซื่อสัตย์กลับมาเต็มหัว